สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับวางแผนเทรดในช่วงเช้ากับผมโค้ชเจคุณเจนะครับในวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับที่ 13 มีนาคมนะครับ ภาพรวมราคาทองคำตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการ break out นะครับบริเวณแนวต้านก่อนหน้านี้ขึ้นมานะครับซึ่งในเมื่อวานนี้เนี่ยมีเรื่องของตัวเลขปัจจัยข่าวสำคัญเข้ามาก็คือตัวเลขนะครับ CPI นะครับตัวเลขแย่กว่าตัวเลขคาดการณ์นะครับส่งผลทำให้ภาพรวมเนี่ยดอลลาร์นะครับถูกเท
รวมถึงทองคำเนี่ยน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยมีความกังวลเรื่องของนะครับความเศรษฐกิจชะลอตัวของอเมริกานะครับตัวนี้ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำเนี่ย นะครับน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้นแล้วก็ปรับตัวขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ในวันนี้เนี่ยเราจะวาง setup แล้วก็วางแผนในการเทรดยังไงบ้างนะครับนะดูพร้อมกันนะครับ ภาพรวมจะเห็นว่ามีการ break out นะครับบริเวณ แนว supply ก่อนหน้าขึ้นมานะครับในตอนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้น setup ของเรานะครับก็จะเป็นการ follow ตาม breakout นะครับนะอย่างแรกเลยนะครับเรามาดูกันก่อนว่าจุดไหนที่เขา breakout ขึ้นมานะครับก็คือบริเวณนี้นั่นเองนะครับ ที่เขาเบรกขึ้นมานะตรงนี้ นะฮะจะเห็นว่าเป็นแนว supply นะครับที่มีแรงขายเทออกมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นแนว นะครับเรียกว่าเป็นแนวต้านด้วยนะครับนะที่โซนนี้นะครับทีนี้ในวันนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยถ้าเรากาง Fibo ดูนะครับจะเห็นว่าแนวที่เป็นกรอบพักตัวของตัวทองคำนะครับตามกรอบ Fibo จะอยู่ที่แนวแรกที่ Fibo 0.236 นะฮะก็คือโซน 2,927 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแนวที่2นะครับจะเป็นแนวที่ Fibo 38.2 นะครับหรือบริเวณแนว FVG Price Trade Zone นะครับก็คือนะครับโซนนี้ นะครับโซน 2918 ถึง 2922 นะครับเพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดของเรานะครับจะรอวันนี้นะฮะจะรอย่อแล้วก็หาจังหวะเปิด buy ตามขึ้นไปนะครับนะซึ่งต้องบอกก่อนว่า ในช่วงเช้าเนี่ยกราฟอาจจะออกไปใน way ของการ sideway นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น setup จะเน้นไปที่การรอย่อลึกนะครับ หาจังหวะ buy ขึ้นไป ซึ่งรอบนี้เนี่ยจะ buy ขึ้นไปแล้วไป take profit นะครับบริเวณกรอบ 2,950 นะฮะถึง 2,954 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เพราะฉะนั้นในการเทรดวันนี้พรุ่งนี้นะครับ เน้นย่อหาจังหวะ buy ตามขึ้นไปไป take profit นะครับ เป้าที่ 1 ก่อนนะครับ เป้าที่ 1 จะอยู่ที่โซน ตรงนี้นะครับนะ 2,942 ถึง 2,945 นะครับ รอย่อ test นะครับ ค่อยหาจังหวะ buy ขึ้นไปนะ ไม่ใช่ buy ตอนนี้นะครับ รอย่อนะครับนะ รอย่อ test ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะขึ้นไป take profit นะฮะบริเวณ 2942 ถึง 2945 อีกทีหนึ่งหลังเขาย่อแล้วนะครับนะเป้าที่ 2 จะอยู่ที่บริเวณ 295455 ตรงนี้นะครับ เน้น follow buy ตามกรอบเพราะกราฟเนี่ย break out ขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับ ส่วน time frame เล็กนะฮะ อย่างเช่น 30 นาทีกับ 15 นาทีเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้นะฮะจะเห็นว่าถ้าเรามองกราฟเปล่าๆเนี่ยสำหรับตัวทองคำนะกราฟเปล่าๆเลยจะเห็นว่ามีการย่อพักตัวไปแล้วรอบนึงนะครับ มีการย่อพักตัวไปแล้วรอบนึงเนี่ยย่อลงมาถึงบริเวณ 2,931 นะครับดอลลาร์ต่อทรอยออนนะครับนะตรงนี้นะครับ แล้วก็ยกตัวขึ้นมา test บริเวณ high ก่อนหน้านะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นการเคลียร์นะครับนะฝั่ง buy นะครับนะย่อลงมาเคลียร์แล้วก็ยกขึ้นนะครับนะเคลียร์ buy เคลียร์ sell แล้วรอบหนึ่งนะครับนะทีนี้ตรงนี้เนี่ยมี bearish engulfing นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขายังไม่ทำ high เหนือ high ก่อนหน้าได้ ก็อาจจะมีการย่อตัวลงอีกครั้ง เพราะฉะนั้นสำหรับฝั่ง buyer นะครับนะเทรดเดอร์ที่รอ buy นะครับ เน้นไปที่การหาจังหวะเข้าตามแรงของกราฟนะครับ อย่างเช่น 15 นาทีเป็นหลักนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือให้เรารอนะครับ รอย่อนะครับนะรอย่อตามแนวนะครับ ที่ผมมองไว้ก็จะเป็นโซนนะครับนี่เขาย่อลงมาโซนนี้เห็นไหม2931 32 แล้วก็ยกตัวขึ้นนะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่เทรดนะ ให้เรารอย่อก่อนนะครับ ให้เรารอย่อก่อนนะครับ ในส่วนของตัว time frame 5 นาทีกราฟทองคำเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ยังอยู่ที่กรอบของเขานะครับ ยังไม่ไปไหนนะ ตัวนี้นะครับ ภาพรวมรอย่อ buy นะครับ ส่วนในช่วงเช้าเนี่ยจะเทรดสั้นไหม ยังไม่เห็นจังหวะในการเข้าเทรดนะครับ เพราะถ้าเราจะเข้าตอนนี้มี bullish engulfing แต่มันก็เป็น bullish engulfing ใน time frame เล็กนะครับ ซึ่งเป็น Price action ที่เกิดขึ้นในช่วงของการ break out pullback นะครับนะถ้าเทรดอาจจะเทรดฝั่ง sell แต่ต้องรอ price action sell ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยัง buy ไม่ได้แล้วก็ยัง sell ไม่ได้ ถ้าจะ buy ควรรอ buy ด้านล่าง 2931 นะครับหรือ ให้ดีเลยก็คือ 2921 2918 แถวๆนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรา อาจจะรอดูความชัดเจนก่อนนะครับในช่วงสายอย่างเช่นช่วง9โมง9โมงครึ่งนะครับถึง 10โมงนะครับหรืออาจจะเห็นความชัดเจนในช่วงบ่ายก็ได้นะครับนะหลังจากเมื่อวานนี้มีข่าวรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้น volume ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับให้รอ buy ด้านล่างเป็นหลักนะครับสำหรับวันนี้ทองคำนะ รอ buy ที่โซนนี้เป็นหลักเลยนะครับโซน 2931 ถึง 2918 นะครับ price action buy เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ ให้เริ่มวางไม้ buy เมื่อนั้นนะครับผมส่วนตอนนี้เรายังไม่เข้าเทรดนะฮะสำหรับไม้ day trade นะครับส่วนถ้าเป็น scalping ก็อาจจะ short สั้นๆนะครับบริเวณ 2942 ตรงนี้ ถ้ามี price action กลับตัวนะครับ M5 นะอาจจะ scalping บริเวณนี้ย้ำว่า 2942 นะครับคือโซนที่เราจะ scalping sell ถ้ามี price action sell แล้วก็ยืนยันตามกรอบนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือจุดที่เราจะเข้า sell กัน sell สั้นรอย่อ B นะครับรอย่อ buy นะครับนะ แบบนี้นะครับแผนเทรดของเรานะครับแน่นอนเลยก็คือในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยเราจะไม่ over trade นะครับหรือถ้า over trade ก็ตามกรอบที่เพื่อนๆรับความเสี่ยงได้แล้วกันนะครับเพราะว่าพอร์ตใครก็คนนั้นต้องเป็นคนบริหารนะครับนะผมก็นะครับได้ แชร์นะครับเพียงแนวโน้มการเทรดเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น นะครับเรื่องการบริหารพอร์ตเพื่อนๆต้องดูให้ดีแล้วก็พยายามรักษาความเสี่ยงในกรอบที่เพื่อนๆรับได้นะครับนะปลายสัปดาห์แล้วกำไรที่ทำมาอาจจะสูญหายหมดก็ได้นะครับจากการเทรดด้วยอารมณ์เพียงแค่ครั้งเดียวเพราะฉะนั้นโฟกัสนะครับโฟกัสให้ดีนะครับนะ ทีนี้นะครับในฝ้าของตัวดอลลาร์นะครับหรือว่าตัวดัชนี dollar index นะครับในตอนนี้นะครับภาพรวม เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัวดอลลาร์นะฮะเมื่อวานนี้มีข่าวใช่ไหมครับก็ร่วงลงรุนแรงเลยนะครับนะช่วงข่าวที่มีการประกาศตัวเลขนะฮะ CPI นะครับร่วงลงมาเมื่อคืนนี้นะครับช่วง ทุ่มครึ่งนะครับนะก็ร่วงลงค่อนข้างที่จะนะครับรุนแรงนะครับนะทุ่มครึ่งแล้วก็2ทุ่มนะครับนะปรับตัวลงเลยนะครับตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการปรับตัวลงนะถึงแม้ว่าจะมีข่าวเข้ามาก็ตามแต่ว่าดอลลาร์หรือว่าตัวดัชนี dollar index เนี่ยนะครับก็ยังคงไม่ทำ high ใหม่นะครับนะฮะแล้วก็ยังมีลักษณะการปรับฐานนะครับทำ lower high นะครับต่ำลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสำหรับในตอนนี้นะครับ trade setup ของเราก็อาจจะเน้นไปที่ way ของการเทรดเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นในช่วงปลายสัปดาห์นะครับหาจังหวะย่อแล้วก็ buy ทำกำไรตามกรอบเป็นหลักเมื่อเทียบกับตัวดอลลาร์นะครับส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอเมริกาอายุ10ปีนะฮะในตอนนี้นะครับผม ก็ขึ้นทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับนะตอนนี้เห็นไหมครับครั้งที่3แล้วถ้าไม่สามารถปรับตัวนะฮะขึ้นไปได้ก็จะเป็นลักษณะของการปรับตัวลงแต่ต้องระวังนะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยมาใน ลักษณะคล้ายๆ Double Top Bottom นะในกรอบ H1 ตรงนี้นะครับต้องติดตามนิดนึงว่าพันธบัตรเนี่ย ลักษณะเหมือนเป็นการฟอร์มตัวนะส่วนจะฟอร์มตัวขึ้นได้หรือเปล่าต้องติดตามนะครับเพราะว่า หลายๆ ครั้งที่เกิด price pattern เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยผมจะบอกเสมอว่า กราฟ แค่ฟอร์มตัวถ้าให้ดีต้องรอเบรก ย่อ test อย่างเงี้ยไปแน่นะครับแต่ถ้าแค่ฟอร์มตัวยังไม่ต้องตกใจนะครับนะยังไม่ต้องตกใจนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับยังต้องมีเรื่องของการ confirm price pattern ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเทรดเดอร์ที่เทรดนะฮะ ใจเย็นๆนะครับผมเวลาเจอ pattern หรือว่าเจอลักษณะของการกลับตัวต้องรอยืนยันด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นมุมมองทางฝั่งของตัวพันธบัตรนะ เพิ่มเติมดูโมเมนตัมด้วยนะครับถ้าเจออย่างนี้นะครับนะว่า overbought oversold ไหมนะครับ เช่นตอนนี้ over อะไรครับ overbought นะครับแล้วก็มีลักษณะของตัว bearish divergence นะครับนะก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็อาจจะต้องติดตามกันดูว่าพันธบัตรจะเคลื่อนไหวหรือเปล่าหรือว่าจะเริ่มปรับตัวลงตามแนวโน้มหลักเพราะว่ากราฟ H4 กราฟ Day เนี่ยยังคงเป็นเทรนขาลงค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันในฝั่งของตัวพันธบัตรกันด้วย RSI ยังอยู่ต่ำกว่า 50 นะครับถือว่าเป็นเทรนขาลงที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับตรงนี้นะครับพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับ break trend แล้วก็มาในลักษณะของการปรับฐาน นี่นะครับ ต้องติดตามกันต่อนะ test แนว Fibo อะไรหรือยังกางกันดูหน่อยนะครับ อยู่ที่แนว Fibo 38.2 นะครับ พันธบัตรนั่นหมายความว่าเป็นแนวอะไรฮะ แนวต้านนะครับผมตามกรอบ Fibo นะ ถ้าไม่ผ่านก็ร่วงต่อแล้วตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการปรับฐานทำ low ใหม่นะครับสำหรับตัวพันธบัตรสหรัฐ อายุ 10 ปีนะครับผมก็เป็นภาพรวมในมุมของกราฟเทคนิคนะครับส่วนเรื่องของตัวปัจจัยข่าวต้องติดตามเพิ่มเติมตอนนี้นะครับข่าว CPI ออกมาแย่แล้วก็แย่กว่าการคาดการณ์ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะนั้นภาพรวมตอนนี้นักลงทุนอาจจะไม่เข้าซื้อพันธบัตรเพิ่มในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่ามีข่าวร้ายเข้ามานั่นเองเพราะนั้นทองคำก็เลยน่าดึงดูดสำหรับนักลงทุนนะครับ ในฐานะ safe haven นะครับนะส่วนพันธบัตรสหรัฐนะครับหรือว่าสินทรัพย์เสี่ยงนะครับที่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยเนี่ยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นต่างๆนะครับก็อาจจะยังคงปรับตัวลงเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับส่วนสินทรัพย์ปลอดภัยในฐานะนะครับที่เป็น safe haven เนี่ยก็น่าดึงดูดในช่วงนี้นะครับที่ยังมีกระแสข่าวอยู่นะครับรวมถึงความกังวลเรื่องของภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวยังคงเป็นปัจจัยที่ทำให้นะฮะทองคำยังคงน่าดึงดูดในตอนนี้นะครับก็ไม่ได้บอกว่าทองจะขึ้นยาวนะแต่ต้องบอกว่ามันยังคงมีข่าวที่หนุนทองอยู่นะครับยังไม่มีข่าวลบเพราะฉะนั้น trade setup ของเรานะครับควรจะเน้นไปที่การเทรดนะฮะ ฝั่ง buy เป็นหลักนะฮะนะในส่วนของตัวกราฟราคาทองคำนะครับจุดสำคัญก็คือการหาจังหวะย่อ ตามแนวโน้มให้ได้นะครับนะเราจะเทรดfollow ตามจุดไหนได้บ้างอันนี้คือจุดสำคัญนะครับอีกจุดหนึ่งที่ต้องสังเกตเลยก็คือกราฟทองใน time frame H4 เนี่ยเห็นไหมครับเวลากราฟจะขึ้นผมบอกเสมอก็คือกราฟมักจะยก low ขึ้นแล้วต้องมีสัญญาณ price action หนึ่งที่เป็นตัวยืนยันก็คือตอนนี้มีละ H4 เห็นไหมครับยก low low ตรงไหนเอ่ย เนี่ย low ตรงเนี้ย <laughs> เห็นไหมครับสีฟ้าเนี่ยลูกศรนะครับนะ low ยก นะครับถึงแม้ว่าจะติดต้านก็ตามแต่ low ยกขึ้นและมีลักษณะของการทำ high ใหม่ที่สูงขึ้นนะครับก็คือมี bullish engulfing เนี่ยนะครับเป็น price action ยืนยันเลยว่าเขาเนี่ยจะไปต่อละนะครับสังเกตไม่ยากเวลากราฟจะขึ้นนะครับยก low ถึงแม้ว่าจะติดต้านเนี่ยนะครับลักษณะของกราฟราคา ทองคำเนี่ยทำราคาปิดสูงขึ้น นะครับเนี่ยก็ไปได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น กรอบนี้เนี่ยเป็นกรอบที่เริ่มมีแรงแล้วก็เริ่มยืนยันแล้วว่าเขาเนี่ย จะไปต่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าแนวต้านถัดไปเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนและมีแนวไหนที่กราฟเนี่ยจะไปได้บ้าง นะครับซึ่ง ตอนนี้เนี่ยจากที่มองนะครับ จากที่มองในการย่อปรับฐานถ้าทองคำนะฮะย่อปรับฐานได้ นะครับย่อปรับฐานเสร็จนะรอบต่อไปก็อาจจะไปอ้างอิงจากตัว Fibo Extension นะครับ กรอบต่อไปนะครับในการย่อปรับฐานนะครับลงมาที่บริเวณ 2,931 นะฮะถึงบริเวณ 2,922 นะครับย่อปรับฐานได้นะครับกรอบถัดไปนะครับทองมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปถึงบริเวณ 2,948 2,971 แล้วก็ 3,000 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับนะก็ต้องติดตามกันดูว่าปัจจัยหนุนที่เป็นเรื่องของข้อมูลข่าวเนี่ยจะยังมีอยู่ไหมซึ่งตอนนี้ยังมีอยู่นะก็แนวโน้มที่จะไปต่อเนี่ยก็มีค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับส่วนกรอบ time frame เล็กๆตอนนี้ผมยังไม่เจอจังหวะย่อตัวแล้วมี price action buy นะก็ แนะนำว่าให้ รอย่อ test บริเวณที่เป็นโซน FVG price action หรือว่าโซนที่มีกลุ่ม buyer เข้ามาเทรดเยอะๆนะครับด้านล่างก่อนแล้วค่อยหาจังหวะ buy ขึ้นไปตอนนี้กราฟอยู่ในช่วงของการ สะสมแรงนะครับไม่รู้ว่าจะสะสมแล้วไปต่อเลยไหมหรือว่าจะสะสมแล้ว นะครับย่อปรับฐานก่อนหรือเปล่านะครับแต่ส่วนตัวผมอยากให้ย่อปรับฐานนะเพราะว่าเราจะได้เข้าเทรดแบบโอกาสเสี่ยงเนี่ยโอกาสลากเนี่ยน้อยหน่อยนะครับนะตรงนี้นะครับ ภาพรวมก็จะเป็นการ follow buy นะครับที่อัปเดตให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับรวมถึงปัจจัยข่าวที่ยังมีเข้ามาที่หนุนให้ทองคำมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นแล้วก็เรื่องของการบริหารความเสี่ยงอันนี้สำคัญที่สุดนะครับนอกจากแผนการเทรดที่ดีแล้วการบริหารความเสี่ยงก็ต้องดีด้วยนะครับมี stop loss ทุกครั้งนะครับจำกัดความเสี่ยงของเพื่อนๆทุกครั้งไม่ให้เกินเปอร์เซ็นต์ที่รับได้นะครับนะถ้าเกินเนี่ยก็ต้อง cut loss แล้วก็เก็บทุนไว้นะหาจังหวะเทรดใหม่อันนี้สำคัญที่สุดนะครับวันนี้อัปเดตแผนเทรดคร่าวๆกับผมโค้ชเจคุณเจนนะครับต้องลาไปก่อนในช่วงเช้านะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจนะครับกดแชร์กดไลค์ให้กันทีนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมโค้ชเจคุณเจนนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ